ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเนาะ นี่เด้อครับเด้ออ่า ชุมแพเฮา ทั้งพุ่นก็อ่าชุมแพหมูกระทะ อ่าผมว่าสิพาพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยว รสเด็ดครับรสเด็ด อ่าเก่าแก่ในชุมแพเฮานี่ล่ะพี่น้อง จังใดพี่น้องก็เออทางเส้นนี้ก็คือคืออยู่ข้างตรงข้ามกันก็ อ่ามาทางแพก็ชุมแพหมูกระทะ นี่อยู่ตรงข้ามกันนี่ก็คือมานี่ไปยูเทิร์นนี่มานี่ มานี่มาก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดชุมแพ มันเป็นสถานที่เก่าเนาะครับนะพี่น้องเนาะเออมาจากชุมแพ ทั้งนี้ไปครับนี่เป็นหมูกระทะชุมแพครับเป็นมาทางนี้ก็อีไปข้างขอนแก่นครับพี่น้องครับ มานี่ก็อีมาอ่าคือก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดครับก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด ร้านเก่าแก่ในชุมแพเฮานี่แหละครับพี่น้อง ร้านในกำคือเก็บ เก่าในชุมแพเพิ่นนี่แหละ คือร้าน รสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดชุมแพครับเป็นร้านเก่าแก่ครับนะครับ นี่ก็คือ ร้านเพิ่นนะครับเป็นร้านเก่าแก่ ของชุมแพ ร้านเก่าแก่ของชุมแพนี่รุ่นลูกชายเลยนะ อันนี้ลูกสาวครับขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสดกับต้นตำรับชุมแพเฮา อ่า คนเก่าๆเพิ่นมาหากินครับ มีพาพี่น้องอ่าสวัสดีครับเจ้ครับ
นะคือว่าทำอะไรเด็ก
ครับ ครับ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  มามาถ่ายไว้ไปดูไปไว้ดู ถ้ามาตั้งแต่เป็นสี่สิบห้าสิบปีแล้วเนาะแมนบอกก๋วยเตี๋ยวต้นต้นฉบับเนาะอันไหนก็
มียูทูบเบอร์แล้วเหรอ
ก็ก็ก็ทำมาเรื่อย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  เพราะว่าอันนี้เนี่ยที่ว่าเจ๊เนี่ยเจ้าของเจ้าของนี่อันอันนี้มารุ่นลูกแล้วครับเนี่ยครับเจ๊
ขายมาตั้งแต่พศสิบหก
พศสิบหกใช่ไหม
ค่ะ
เออพศสิบหก ก็คือ นี่ครับ จำไม่บายเพื่อนก็มีคนมากินมาตั้งแต่พศพศเท่าไหร่ก็
พศสิบหก
พศสิบหกเออ
เออขายมาตั้งแต่พศสิบหก
เออ พศสิบหก
ค่ะ
อืมพศสิบ
ขายมานานมาก
กี่ปีละกี่ปีละ
เอาก็ไล่ไปแม่ที่บอสี่ห้าสิบปีแล้วบอก
ห้าสิบปีตั้งแต่นั่นเนาะ
เออ
ตั้งแต่อยู่ฝั่งเขาพุ่นเนาะอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งหมู
ใช่ ข้างวัดบุญบานนู่น
จะฝั่ง ข้างวัดบนบาน
อืม
โอ้โหเป็นตำรับที่นาวนานเนาะ
ขายมานาน ใช่
คิดว่าไม่ไม่น่าอายุแก่ๆกันขนาดนี้เนาะ
อืม
แก่กันทุกคนเลยนะ
แก่กันทุกคน
เอ๊ะเจ๊ใช่ไหม
แก่มาก
เออ แก่กันทุกคน
ใช่ใช่
ไม่ไม่อยากจะแก่หรอกเนาะ
ใช่ใครอยากแก่มันก็ตามวัยมันไงตามอายุไขอืม
เออ เออมาตามไปแต่ว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง
ใช่
เฮียสบายดี
สบายดีแข็งแรงสบาย
ครับครับนี่คือเกเป็น
อืม
นั่นมาเป็นผู้ อ่ารสเด็ดรสเด็ด
บุกเบิกร้านก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ด
เออชุมแพ มีร้านเดียวนี่แหละที่มาตรฐานยังคงอยู่
เออ
เออ ขอบคุณอะไร
ทำไป
ครับ
อืม
ก็เลยนั่น
ขอสั่งไปเลยขอ
อืม
อนุญาต
อ้าวครับครับครับ
ถ่ายหน่อยนะคะ
ครับ มาพี่น้องมาเดี๋ยวจะพามากิน ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดชุมแพครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดชุมแพเนาะ ไม่ได้พา มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมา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 กินกันนี่ครับ เนื้อ เป็นเนื้อสดที่พี่น้องเป็นเนื้อสดก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับเจ้าเก่าของ ที่นี่ชุมแพครับ มามามาพี่น้องมา นี้ข้าวเปล่าครับข้าวเปล่า เกาเหลาข้าวเปล่า มีที่เดียวครับ ในชุมแพ ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดชุมแพ น่ากินครับผู้ใดมาแวะมากับมาเด้อมามาทางนี้ครับมาทางนี้อยู่ตรงข้ามกับอ่าชุมแพหมูกระทะครับอยู่ตรงข้ามกับชุมแพหมูกระทะ มันเข้ามา อยู่ติดทางถนน นี่แหละถนนใหญ่เฮานี่แหละครับ อ่าทั้งนี่ก็อีมาจากชุมแพทั้งนี่ก็อีเข้าไปจนจากขอนแก่นนะครับ มามามาพี่น้องมาครับ ครับมาพี่น้องมาบัดนี้มา มา กินเอ่อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดชุมแพเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมามากินน้ำกันครับ กินน้ำกัน เด้อพี่น้องเด้อมา กินน้ำกัน มาครับมา กัน นี่เท่านั้นครับพี่น้อง อืมบอกยายเอ้ย ครับขอบคุณหลายๆขอฝากไว้เด้อแครอทละครพื้นบ้านครับมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดจากชุมแพครับ อืม เจ้าเก่าสี่สิบห้าสิบปีแล้วครับ เอ่อ เป็นต้นตำรับของ ก๋วยเตี๋ยวเก่า ถ้ามาชุมแพก็มาแวะกินร้านรสเด็ด อยู่ตรงข้ามกับชุมแพหมูกระทะครับ อ่าเห็นป้ายรสเด็ด โอ้บอกไง พี่น้องมาเด้อลองมาเบิ่งอีแซ่บคือจำผมบาบ่ ต้นตำรับของเก่า ก๋วยเตี๋ยวเก่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด ครับผมขอบคุณครับขอฝากไว้เด้อแครอทละครพื้นบ้าน